สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเพจ เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์กันด้วยครับผม วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมรถเกี่ยวข้าว ของทางอู่ระเบียบการช่างครับผม คันนี้ สุดจัดขนาดไหนเดี๋ยวมาชมกันนะครับผม มาถึงบ้านของเถ้าแก่รถเกี่ยวแล้วครับผม เสี่ยอ้วนเสี่ยอ้วน บ้านนาราน้อยครับผม เดี๋ยวมาชมครับตอนนี้ก็ เอาผ้าคลุมไว้อย่างดีครับผม รถเกี่ยวคันใหม่ เรียกว่า ใหม่กิ๊กเลยครับใหม่กิ๊กเลย จากอู่ระเบียบการช่างครับผม เดี๋ยวตอนนี้ เอาให้ชม รอบคันก่อน มาเมื่อกี้ฝนตกครับ ฝนตกนึกว่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับ ก็ต้องรบกวนเถ้าแก่หน่อย เอาผ้าใบคลุมเลยครับผม เอาในระหว่างที่พี่กำลังเอาผ้าใบคลุมลงครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าเลยครับผม ระเบียบการช่าง ปากเกลียวอยู่ที่3 เมตรครับ3 เมตร เป็นครับ3 เมตร เกลียวเลดครับผม เกลียวนี่เป็นเลดแล้วนะครับผม เกลียวดันนะครับตัวนี้ บิวจากอู่ระเบียบการช่างครับผม ก็สเต็ปของอู่ก็โอเคเลยนะครับ โอเคต้องขอบคุณเถ้าแก่ด้วยครับผม ที่ให้เราได้มา ยนต์โฉมรถเกี่ยวคันใหม่ครับ คันใหม่จากระเบียบการช่างครับผม เอาเห็นเต็มคันแล้วก็สวยงามครับผม สวยงาม ชุดตู้ครับ ชุดตู้นี่ให้มาน่าจะประมาณ6 ฟุตครับผม6 ฟุต 6 ฟุตแล้วก็เป็นตู้เลดนะครับ ตู้เลดถังน้ำมันก็เป็นเลดนะครับผม ก็สเปครถเกี่ยวอูก็จะประมาณนี้ครับผม สวยงาม สวยงาม นี่ครับ ช่วงล่างใหม่ครับผม ช่วงล่างนี่ใหม่เลย โซ่ใหม่ โรลเลอร์ใหม่ ชุดนี้ใหม่หมดนะครับ ลูกค้าสั่งสเปคนี้นะครับ สเปคนี้ ในโทนสี เขียว สีเขียวนะครับ ปีนี้คงจะได้หลายไร่ครับผม นี่ วันนี้ เถ้าแก่ พาชมเองเลยครับผม ทั้งบรรจุข้าวนี่น่าจะประมาณ2 ตันกว่าๆครับผม แล้วก็ ช่วงล่างข้ออยู่ที่ 48 นะครับ 48 ล้อนำเนี่ยอยู่ที่ 20 นิ้วนะครับ 20 นิ้ว ถือว่ารุ่นนี้นี่ถือว่าลุยลมสบายครับผม ลุยลมสบาย
ภาษา
เอา สวยๆเลยครับ สวยๆเลย
ภาษาบังคับเธอ YouTube เนี่ย มาหน้าเอ็ม
มาดูตัวเดินนะครับ ตัวเดินนี่เป็นของ เกษตรนะครับ ตัวเดินเป็นของเกษตร เห็นว่าเฮียระเบียบว่างั้นนะ ผมโทรสายตรงจากเฮียระเบียบเลยครับ ว่างั้นนะครับ ตัวเดินตัวนี้เป็นของเกษตร มาตรฐานนะครับ มาตรฐานการใช้งานนะครับผม ปั๊มนี้ให้มาได้กิน23ครับ ก็22ได้กิน22ปั๊มแยกตัวนี้ให้มาปั๊มแยก แต่ว่าเครื่องยนต์นี่ของเราเนาะพี่เนาะ เครื่องยนต์ของเรา เป็นเครื่องยนต์ Isuzu 6HK 6HK1 นะมั้งเนาะ 6HK หรือเปล่านะ เครื่อง Isuzu ครับผม น่าจะประมาณ น่าจะ 6HK แหละ ตัวนี้นะครับ ระเบียบการช่าง 2021 นะครับ นี่ ช่างในดีเซล เป็นคนแต่งปั๊ม ระบบตัวนี้ก็ เพลาท้ายเครื่องนะครับผม เพลาท้ายเครื่องนี่ก็แยกครับผมแยก ระหว่างปั๊มตัวเดินกับ ชุดตู้ลูกนวดนะครับ แยกกันอิสระครับผม แยกกัน สายพาน6เส้นนะครับ ข้างละ6 นี่ครับ ปั๊มไดกินเบอร์ 22 นะครับตัวนี้ 22 ก็คล่องอยู่ครับคล่องอยู่ไวนะครับ ช่วงล่างก็ 12 HT นะครับ ช่วงล่าง มอเตอร์เป็นของ คายาบ้า 90 นะครับคายาบ้า 90 ใบแท็กนี้ให้มาแบบ ชุดตัดนะครับชุดตัดเชื่อมนะครับตัวนี้ บางคนก็ชอบแบบนี้ครับผมเวลา บิดเวลางอก็สามารถ ตัดออกแล้วก็ใส่ใหม่ได้นะครับตัวนี้ เขาเรียกว่า เวลาเลี้ยวเวลาอะไรไม่กินดินนะครับตัวนี้ บิดง่าย ของระเบียบนี่ การช่วงล่างนี่แข็งแรงเหมือนกันนะ แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ พี่ตัวนี้เอาแค่เครื่องไปใช่ไหม เอาแค่เครื่องไปเนาะ เครื่องอย่างเดียวใช่ไหม
เครื่องอย่างเดียวนะ
เอาแค่เครื่องอย่างเดียวนอกนั้นก็ ของอู่หมดเลยเนาะ อ๋อ เบ็ดเสร็จแล้วนี่อยู่ที่1,600,000 1,600,000 600,000ใช่ไหม1,600,000ครับ 1,600,000ด้านท้ายนี่ก็ให้ กรองสเลดมาเลยครับผม กรองนี่สองหัวเลย กรองอากาศนะครับ แล้วก็ ชุดฝั่งนี้ก็ เป็นพัดลม เป่าระบายความร้อนเป่าฝุ่นเป่าอะไรออก โดยมากแล้วก็จะเป็นเลดนะครับผมเลดก็คือ กันสนิมครับผมกันสนิม นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นชุด เพลาหลัก ของตัว เพลาขึ้นตู้นะครับตัวเพลาขึ้นตู้ ก็แยกระบบมาตัวปั่นคอครับผมตัวนี้ เอาโอเคเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ ปั๊ม ยก ไฮดรอลิกคอนะครับตัวนี้ชุดตัวนี้ หม้อน้ำหม้อออยนะครับให้เป็น แผ่นเลส ยิงเลเซอร์ สลักชื่อระเบียบการช่างนะครับพร้อมเบอร์โทร 0818570655 ครับผม จากอู่ระเบียบ ท่อปล่อยข้าวก็ อุ้ย <laughs> ท่อปล่อยข้าวก็ให้เลสมาครับผมแม่สะดุดรักหน่อย โดยรวมก็โอเคครับผม ช่วงล่างสูง คานช่วงล่างนี่ใช้เป็นเหล็กบีมอย่างดีเลยครับ เหล็กบีม เหล็กบีมอย่างดีเลยตัวนี้ ชุดล้อนำก็ สเต็ปเดิมครับผม สเต็ปเดิม ดูแลง่าย ล้างง่ายครับ แล้วก็ ซ่อมบำรุงง่าย ตัวนี้ ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ จากค่ายระเบียบการช่างครับ ตู้ลมให้เป็นเลสหมดครับตู้ลม ก็เป็นเลส ปั๊ม control ก็ อยู่ฝั่งนี้ ชุด control ก็ถือว่าสวยงามครับผมก็เอามาลง จอดไว้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ สำหรับเจ้า รถเกี่ยวระเบียบการช่าง 2021 สเปคนี้ถือว่าเป็นใหม่ล่าสุดนะครับใหม่ล่าสุด นี่ เอามาให้ชมก่อนครับผมเดี๋ยวถึงฤดูการเก็บเกี่ยวค่อยว่ากันนะครับยังไงก็ ติดตามผลงานที่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์กันด้วยครับผม เอามาให้ FC พี่น้องได้ชมนะครับสำหรับ รถเกี่ยวข้าวในเครือของ อู่ระเบียบการช่างนะครับผมก็ มีรถเก่า เอาไปบิ้วใหม่ได้นะครับที่อู่เฮีย ระเบียบนะครับผมก็ รับ บิ้วใหม่หรือว่ารับขึ้นรถใหม่ทั้งคันนะครับ สนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรนี้เลยครับผม 0818570655 ครับผม ปรึกษาเรื่องรถเกี่ยวครับ อู่ระเบียบการช่าง ยังไงก็ฝากกันไว้นะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยว วันไหนได้เกี่ยวข้าวผมก็จะมา ถ่ายให้เพื่อนๆดูครับผมว่าจะ สุดจัดประหลัดบอกไหมครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผม ออกแบบมาสวยงามนะครับผมสีสันสวยงามติดสติ๊กเกอร์ระเบียบการช่าง 2021 นะครับ ตัวนี้ เอาไม่ว่าจะรถเกี่ยวค่ายไหนอู่ไหนครับ ก็อยู่ที่ท่านตัดสินใจเลือกนะครับ เลือกชอบแบบไหน รถเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวได้เหมือนกันนะครับผมอยู่ที่ เกี่ยวข้าวได้ สะอาด เกี่ยวข้าวสวย นี่อยู่ที่คนขับนะครับผมเป็นหน้าที่ของคนขับและรถนี่ดีทุกคันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็แล้วแต่ วันนี้ก็ผมก็เอาอู่ระเบียบการช่างให้ชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เสี่ยอ้วนด้วยขอบคุณป๋าด้วยนะ <laughs> ป๋าไม่พูดเลยป๋า บอกว่าเอารีวิวไปเลย นะครับ ขอบคุณป๋าด้วยนะครับ เดี๋ยวป๋าก็จะได้ <laughs> ป๋านี่ได้ขับบ้างยังนี่ ได้คนขับยัง
ขับเองไงเนาะ
ขับ <laughs> ขับเองครับผมขับเอง นี่ครับขับเอง เท่าแก่ต้องขับเป็นเองก่อนนะ ไม่งั้นนี่ ขับไม่เป็นนี่ เจอลูกน้องในเขี้ยวนี่โอ้ย ว่านิดว่าหน่อยเนี่ยลงจากรถนี่เท่าแก่เครียดเลยครับ ยังไงเท่าแก่ก็ต้องเป็นเองก่อนนะครับผม มีประสบการณ์ขับยังเท่าแก่
เมียนขาย
โอ้มีประสบการณ์อยู่ครับอย่างนั้นก็แจ๋วเลยนะครับผม เดี๋ยววันเกี่ยวข้าวก็ กริงกลางกันด้วยเด้ออยู่แถวๆนี้ นี่ครับ อยู่แถวนี้
เนาหน้าโดน
อยู่กระสัง อยู่กันทรม
นี่เนาะ
นี่ แล้วยังไงโรงรถจะทำโรงรถบ่ ต้องทำที่จอดทั้งรถเกี่ยวทั้งเทรลเลอร์แล้วเทรลเลอร์มาวันไหนนี่
มาวันที่15
มาวันที่15ครับเทรลเลอร์ก็มาวันที่15นี้จะถึงนี่ครับผม เทรลเลอร์นี่เราไปจัดอยู่ที่ไหนเนาะ อยู่ที่ศรีสะเกษบ่
ศรีสะเกษ
ปาไป30กว่าเนาะ นี่ครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับเถ้าแก่เสี่ยอ้วนด้วยครับผมยังที่ให้ เราได้เข้ามา ถ่ายทำนะครับรีวิวเจ้ารถเกี่ยวข้าวระเบียบการช่างครับผม ลูกค้ามีรถมีเครื่องยนต์แล้วนะครับ ก็ เอาเครื่องยนต์ไปใส่นะครับ แล้วก็ประหยัด ค่าใช้จ่ายไปอีกเยอะเลยครับผม ถ้าไปซื้อเครื่องยนต์ใหม่ก็ โอ้โห 200,000อยู่ไหมเครื่องยนต์ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเอา ยังไงก็ติดตามคันนี้ด้วยครับผม คันนี้ด้วยนะครับ สวยๆสวยๆนะครับผม เอาผิดพลาดประการใดขออภัย พี่น้องกันด้วยครับผม ยังไงก็แนะนำกันนะครับ มีตรงไหนที่ ชี้แนะกันก็ ชี้แนะกันได้นะครับผมนะ ก็เราก็ รีวิว รถเกี่ยวบ้านๆนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ทุกนี้ก็ข้าวก็เริ่มจะ ได้เกี่ยวแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็ พร้อมใช้งานนะครับผม เอาสุดท้ายครับ ตบท้ายกันด้วย เดี๋ยว เสี่ยอ้วนจะทดลองสตาร์ทให้ดูครับผม แล้วก็ลองเดินหน้าถอยหลังให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวจะได้ชมครับ เดี๋ยวจะได้ฟังน้ำเสียงของเจ้า อีซูซุ คันนี้หน่อยครับ
โอ้ยดูมันเจ๊เลยนะ มันแต่งอย่างดี
อ๋อโบไม่หวานนะ โบแบบบ้านๆเนาะ แต่ว่า ไม่เป็นไร เอาได้ฟังน้ำเสียงแล้วก็ได้ชม เท่าแก่ได้ทดสอบ ปลุกเจ้า รถเกี่ยวค่ายระเบียบการช่างนะครับ ให้ชมกันนะครับผม เอาปิดท้ายกันเลยครับ ปิดท้ายคลิปนี้ครับผมนะ เดี๋ยวแก้ไขข้อมูลนะครับ อ๋อ เจ้าของมีเครื่องกับปั๊มครับ มีเครื่องกับปั๊มมานะครับ แล้วก็ส่วนนั้นก็เป็นของทางอู่หมดเลยนะครับผม เอาเดี๋ยว ป๋าอ้วนจะ สตาร์ทให้ดูนะครับผม โอ้โห โอเค โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมก็ขอบคุณ เสี่ยอ้วนด้วยครับผมหรือว่าป๋าอ้วนนะครับ <laughs> วันนี้ก็ได้ทดสอบ ระบบเครื่องยนต์ให้ดูครับผมก็ เดี๋ยววันเกี่ยวข้าวจริงก็คงจะได้มาชมกันอีกครั้งนึงครับผมเอาคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์ที่ช่อง YouTube ช่องเพจกันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เอ้าขอบคุณเท่าแก่ด้วย ขอบคุณครับผมครับ